คันนึงอ่ะ
โอเคมาเลยมาเลย
ที่จะมารู้สึกตอนเกิดจะเป็นคันสุดท้ายแล้วแบบ
คาลิเบอร์ขาวป้ายแดงเปิดกระจกด้วยมองไม่เห็นคนขับ
เดี๋ยวไฟแดง
เอ๊ะไม่เห็นช้างเผือกเว้ย
ไอ้หนึ่งแม่แล้วคุณกุ๊กมาให้มาเลยเข้ามาเลย
เผือกอยู่ข้างใน
สีขาวไม่มีวอคันสีขาว
เข้าซ้ายมาแล้วพยายาม เฉียงมาตรงกลางๆครับ เข้าซ้ายแล้วเฉียงทะแยงลงมาตรงกลางๆครับ
ลองวอนะเดี๋ยวบอกนะวิ่งตรงนี้นะ
เข้าซ้ายมาแล้วก็เฉียงลงทะแยงเฉียงลงมาตรงกลางนะครับแล้วก็ตรงขึ้นมาเลย
หนึ่งถึงคลองเรื่องหนึ่ง
เนี่ยผมอยู่ข้างหลังรถคันที่12เนี่ยกำลังจะลงเนี่ย
โอเคจอดท่อน้ำไว้
ตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละครับลงมาได้เลยครับ
ผมจะจอดรถไว้ฝั่งนี้แล้วผมจะเดินข้ามพี่ไม่เอากลัวจม
รถคันแรกเข้าจอดที่สนามหญ้าของโรงเรียนบ้านขนุนขี้เรียบร้อยแล้วครับกำลังตามกระบวนกันเข้าไปครับ
ที่หนึ่งแบก
โอเคโอเค
ลงแล้วแบกยกรถข้ามลำธารมาเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ข้ามครับผมจะจอดแค่นี้ผมกลัวจมครับเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปครับเนี่ยผมหาที่จอดแล้วไม่ข้ามไม่ข้ามกลัวจม
ก็ลงแล้วแบกรถข้ามมาเลยค่ะ
เกียร์หนึ่งเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องรีบครับขึ้นได้สบายๆเร่งส่งเลยครับเร่งส่งเลยเร่งส่งหน่อย
จอดฝั่งนี้ครับ
เร่งส่งเลยโอเค
โอ้ยอะไรเนี่ยกลัวจม
ไปเลยครับขึ้นไปเลย ตากล้องทุ่มเทตากล้องทุ่มเท ไม่ต้องสายมากขี้โคลนเยอะ